สวัสดีค่ะ พบกับช่องกงสุล LA พบชุมชนไทย ช่องที่จะนำสาระและความรู้ข้อมูลต่างๆ มาเล่าให้กับชุมชนไทยฟังกันค่ะ สาระน่ารู้วันนี้นะคะ จะนำเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด -19 มาเล่าให้ฟังกันค่ะ ไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลย การปฏิบัติตัวในช่วงการแพร่ระบาดจะทำอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เรายังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ตามคำแนะนำของศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคหรือ CDC และฉีดวัคซีนถ้าสามารถฉีดได้นะคะ วัคซีนใดบ้างที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ มี 2 รายค่ะ คือ Pfizer BioNTech กับ moderna Pfizer ฉีด 2 โดสห่างกัน 21 วัน ประสิทธิภาพในการป้องกัน 95% ส่วน moderna ฉีด 2 โดสห่างกัน 28 วัน ประสิทธิภาพในการป้องกัน 94% ค่ะ การผลิตวัคซีนเร็วเกินไปหรือไม่ คำตอบคือไม่เร็วเกินไปค่ะ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ละวัคซีนมีการพัฒนาและทดลองตามกฎเกณฑ์เดียวกันกับยาและวัคซีนอื่นๆที่ได้รับอนุมัติ วัคซีนป้องกันโควิด -19 ปลอดภัยไหม FDA หรือว่าองค์การอาหารและยาของสหรัฐ แสดงความมั่นใจว่าวัคซีนของ pfizer และ moderna มีความปลอดภัย และอนุญาตให้ใช้ได้ในกรณีฉุกเฉิน แล้ววัคซีนปลอดภัยอย่างไร FDA ได้กำหนดการทดลองทางคลินิกจำนวน 3 เฟส ซึ่งใช้อาสาสมัครจำนวน 100 ถึง 1,000 คน และติดตามผลเป็นเวลา 2 ปีค่ะ หลังจากนั้น FDA จะอนุมัติให้ใช้วัคซีนได้ก็ต่อเมื่อปลอดภัยและเป็นประโยชน์มากกว่าความเสี่ยง วัคซีนจะต่อสู้กับการติดเชื้ออย่างไร วัคซีนนะคะจะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในการสร้างแอนติบอดีเพื่อต่อสู้กับการติดเชื้อโควิด -19 และช่วยฟื้นฟูและป้องกันการเจ็บป่วยในอนาคต นอกจากนี้วัคซีนยังสามารถช่วยชีวิตและป้องกันโรคแทรกซ้อนในระยะยาวต่อปอด สมองและหัวใจจากเชื้อโควิด -19 ด้วยค่ะ วัคซีนเป็นสาเหตุที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือไม่ คำตอบคือยังไม่มีหลักฐานว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ มาถึงคำถามสำคัญก็คือควรฉีดวัคซีนไหม คำตอบคือควรฉีดนะคะ แต่ไม่ควรฉีดถ้ามีอาการแพ้รุนแรงจากส่วนประกอบในวัคซีน หรือแพ้วัคซีนจากโดสแรกและควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับวัคซีนหากมีอาการดังนี้ มีไข้ อาการแพ้รุนแรง ภาวะเลือดออกผิดปกติ เลือดออกง่าย ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ตั้งครรภ์หรือวางแผนจะตั้งครรภ์ กำลังให้นมบุตร ภูมิคุ้มกันบกพร่อง และอยู่ระหว่างการรักษาโรค ซึ่งส่งผลข้างเคียงต่อระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะคะ ต้องฉีดวัคซีนของผู้ผลิตหรือยี่ห้อเดียวกันทั้ง2โดสค่ะ ควรฉีดวัคซีนไหมหากติดเชื้อโควิด-19 แล้ว คำตอบก็คือไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ถ้ายังมีเชื้อโควิดอยู่นะคะ ต้องรักษาตัวให้หายก่อนจึงจะสามารถฉีดวัคซีนได้ค่ะ มาถึงคำถามสำคัญอีกคำถามนึงนะคะ ผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นหลังจากได้รับวัคซีนแล้ว จากการทดลองทางคลินิก ผลข้างเคียงที่พบได้มากที่สุดก็คือปวดบริเวณที่ฉีด เหนื่อยล้า ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ รู้สึกหนาวเย็น ปวดข้อ และมีไข้อ่อนๆ อาการเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องปกติเมื่อร่างกายสร้างแอนติบอดี ผลข้างเคียงจะไม่รุนแรงแล้วก็จะหายไปหลังจาก 1-2 วันค่ะ หากคนไข้มีประวัติการแพ้รุนแรงจากวัคซีนชนิดอื่นมาก่อน ก็ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนฉีดวัคซีนนะคะ ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยหลังการฉีดวัคซีนไหม คำตอบก็คือยังต้องใส่อยู่ค่ะ วัคซีน 2 ชนิดคือ pfizer กับ moderna มีประสิทธิภาพมาก แต่ไม่มีวัคซีนไหนที่มีประสิทธิภาพ 100% ดังนั้นเรายังคงต้องทำตามคำแนะนำของหน่วยงานสาธารณสุขค่ะ เช่นใส่หน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงฝูงชน รักษาระยะห่าง 6 ฟุต และล้างมือบ่อยๆ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วภูมิคุ้มกันจะอยู่ได้นานแค่ไหน เรื่องนี้ยังไม่มีคำตอบนะคะ การศึกษาทางคลินิกที่ผ่านมาเป็นการติดตามผลจากคนไข้เพียงไม่กี่เดือนหลังจากฉีดวัคซีน และยังจำเป็นต้องติดตามผลต่อไปเป็นเวลาอีก 2 ปี จึงจะทราบมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับระยะเวลาของภูมิคุ้มกัน หลังจากฉีดวัคซีนแล้วยังสามารถติดเชื้อหรือแพร่เชื้อโควิด-19 ได้หรือไม่ เรื่องนี้ยังไม่มีคำตอบค่ะ การทดลองทางคลินิกของวัคซีน pfizer และ moderna เป็นการทดลองประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิด-19 แต่ยังไม่มีการทดสอบว่าผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วสามารถติดเชื้อหรือแพร่เชื้อโควิด-19 ได้หรือไม่ ผู้ที่จะได้รับวัคซีนโควิด-19 ก่อนเป็นใคร รัฐแคลิฟอร์เนียได้กำหนดให้วัคซีนกับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงก่อน ซึ่งหมายถึงบุคลากรทางการแพทย์ในสถานพยาบาล และผู้พักอาศัยในบ้านพักผู้สูงอายุค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ คาดว่าวัคซีนจะฉีดให้กับเด็กได้เมื่อไหร่ ณ ขณะนี้ยังไม่มีคำตอบค่ะ มีเพียงข้อมูลว่าวัคซีน pfizer ได้รับอนุญาตให้ฉีดผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ส่วนวัคซีน moderna ได้รับอนุญาตให้ฉีดผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ pfizer และ moderna ประกาศว่าจะทดลองทางคลินิกในเด็กที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไป ในปี 2564 นี้ แต่ยังไม่มีแผนการทดลองทางคลินิกสำหรับเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 12 ปีค่ะ ข้อมูลที่นำมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่มาจากงานสัมมนาออนไลน์ ซึ่งจัดโดย Los Angeles Area Chamber of Commerce และ UCLA Health เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ดังนั้นจึงขอให้ทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารพัฒนาการอื่นๆ จากหน่วยงานด้านสาธารณสุขของรัฐบาลกลางสหรัฐค่ะ และหากท่านใดที่ต้องการจะหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ ได้ที่เว็บไซต์ที่อยู่ข้างใต้คลิปนี้ค่ะ กงสุล LA พบชุมชนไทย Channel เพื่อชุมชนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนีย และรัฐในภูมิภาคตะวันตกของสหรัฐอเมริกา โปรดติดตามคลิปดีๆ มีสาระจากเราในคลิปต่อๆไปนะคะ